นี่กล่องมานะคะ Tina, you wanna check what is this? เราจะมาแกะกล่องให้ดู โอเคนะคะอันแรก คืออะไรเอ่ย บางๆ ทำไมเขาไม่ใส่มาด้วยกัน เพราะบางทีมันมีคนละ warehouse นะคะ ดูส่วนร่วม ดูส่วนร่วม โมโม่ก็ด้วย Tina, you wanna join me? Wanna join me, baby? อะไรนะ มันคืออะไรนะ อันนี้คือแจมออเดอร์นะคะ แต่ไม่ได้ออเดอร์นะ แต่มันเองก็มีหน้าที่ต้องเช็ค แทเดมแทเดม What is that, Momo? What's that, Momo? Hey, what is that? What is that? นี่ มันคือ แหวนนะคะ ขออนุญาตมือไม่สวยเลยไม่ได้ทาเล็บ แหวนพลาสติก เป็นซิลิโคนนะคะ แล้วก็ อันนี้ได้ด้วยแกะสลักด้วย มันคืออะไร เพราะว่าแต่มามีอาการแพ้นะคะ แพ้ทอง วาสนาใส่ทองก็ไม่ได้ นะ ดูทอง นี่ทองแท้ 24K มั้ง แล้วมันก็เป็นแหวนแต่งงานแหละ แต่มันเบี้ยวมันอะไรไป แล้วถ้าใส่ฝั่งที่แหวนแต่งงานมันต้องใส่ฝั่งซ้าย นิ้วนางฝั่งซ้ายเนาะ แล้วพอใส่ปุ๊บมันก็ คัน ต้องมาใส่ฝั่งนี้ เอาไปมา แล้วแจมเองอยู่ดีๆ แต่ก่อนไม่เป็น อยู่ดีก็คัน ก็แพ้นะคะ แล้วก็เลย ที่อเมริกาต่างประเทศเนี่ยเขาฮิตกันมากเลยก็คือใส่แหวนพวกเนี้ยนะคะ กลุ่มคนลุยๆอะเนาะ สปอร์ตอะไรพวกเนี้ยเขาก็จะฮิตใส่แหวนพวกนี้กัน อันนี้ก็จะเป็นของแจมนะคะ มันก็ ถูกๆเองนะ มาจากโรงงานเขาถ้าดูมาจากจีนเนี่ยอันละ20 เซนได้มั้ง วงละบาทยังได้เลย แต่รู้ไหมเขาขายเท่าไหร่ในอเมริกาเนี่ย ขายในเว็บไซต์เนี่ยวงละ30 วงละพัน จากวงละ10 บาทกลายเป็นวงละพัน เพราะว่าอะไรทำไมเราถึงต้องซื้อวงละพัน เพราะว่า มันไว เราสั่งเมื่อวานวันนี้ก็ได้ เราซื้อความสะดวกนะคะ เราซื้อความสะดวกสบาย ถ้าเราใส่ไม่ได้เราก็คืนได้ นี่แหละ นี่บางครั้งเราขายของเนี่ย เราไม่ต้องไปแข่งราคาเขานะ แต่เราต้องขายอย่างอื่น เราขายคุณภาพ หรือเราขายบริการ ขายความสะดวกสบายนั่นเองนะคะ แต่ก็จะลองให้ดู มือขี้เหร่มากลองแหวน เฮ้ๆต้องวันนี้แบบไม่ได้ดูแลตัวเองเลยช่วงนี้ หลวมนิดนึงนะคะ Honey is loose. My love, my ring is loose big time. ก็คือมันใส่แล้วหลวม ซึ่งใส่แล้วหลวมแล้วไง แสดงว่าคืนได้ นี่แหละทำไมเราถึงต้องช็อปกับ Amazon บางอย่างมันก็แพงกว่าทั่วไป บางครั้งมันก็ถูกกว่า แต่ที่สำคัญคือมันคืนได้ตลอด คืนภายในวันเดียว คืนก็ไม่มีอะไรมากก็ไปเข้าไปในเว็บไซต์ แล้วก็ไปเขตอ่านการคืน คืนแล้วก็เอาไป drop off ในที่ไปรษณีย์นะคะ เอาไปวางที่เห็นไหมเขาจะให้label ในการคืนของมาด้วย บางครั้งก็สั่งในดูในแอปมือถือนะคะแล้ววิธีกันนั่น นี้เราก็จะมาแกะกล่องต่อไปว่ามันคืออะไร ดูไอ้พวก อยากมีส่วนร่วมเหลือเกิน เด็กๆ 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 นี่คืออีกวิธีการหนึ่งที่ทำคอนเทนต์ที่ไม่อยากให้ออกหน้านะคะ ใครที่อยากทำคอนเทนต์ลง YouTube หรืออะไรก็แล้วแต่เราขี้เกียจไม่อยากให้ใครเห็นหน้าเราหรือหน้าไม่ล้างหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะมันแต่เนี่ยบางครั้งก็แบบใส่ชุดนอนอยู่ หน้าไม่ลงไม่ล้างอย่างเงี้ยนะคะเราก็สามารถนี่แหละทำคอนเทนต์ง่ายๆเลย ให้เห็นแค่มือเนาะบางครั้งก็ทำการ์ตูนไปได้ อ๋อ อันนี้คือ Air Filter นะคะ filter Air ไส้กรองนั่นเอง ไส้กรองแอร์ แอร์ที่นี่มันจะเป็นแอร์รวมนะ อันนี้ก็เป็นไม่มีอะไรมากไส้กรองแอร์ อย่างเบาเลย2 3 4 5 6 เราเปลี่ยนเดือนละครั้งนะคะ แอร์ที่บ้าน ไส้กรองแอร์ที่บ้านเปลี่ยนเดือนละครั้ง เปลี่ยนเองเนี่ยแหละ ถ้าสั่งซื้อแบบนี้มันจะถูกกว่า ไปซื้อตามห้างข้างนอก ของบางอย่างซื้อตามห้างถูกกว่า ของบางอย่างซื้อในเว็บไซต์ถูกกว่า เนาะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้ว ทำคอนเทนต์ง่ายๆ สบายๆ ให้ดู ใครอยากเห็นแต้มแกะกล่องอะไรบ้างก็จะมาแกะให้ดูนะคะ แกะทุกวันแหละ สั่งของทุกวัน ไม่รู้สั่งอะไรนักหนา แต่ไม่ได้สั่งนะ <laughs> เจมสั่ง โอเค ขอบคุณครับทุกคนที่ติดตาม bye bye เด็กๆ bye bye mom bye bye mom friends. Hey, that's Tina. That's Tina นะคะ It's Teddy Tiki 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 Tiki. Hey baby. Bye. เว็บ Amazon หรือ Amazon เนี่ยนะคะ ที่อเมริกาเรียก Amazon ปกติเนี่ยซองพวกนี้จะเป็นพลาสติกหมดเลย แล้วทีเนี้ยเขาโดน complain เยอะมาก แล้วก็ sign petition sign petition คือ sign คือแบบประท้วงกัน ขอรายชื่อประท้วงกันว่า Amazon อ่ะเป็นอันดับหนึ่งของอเมริกาของโลกน่าจะใช้ซองพวกนี้วันหนึ่งส่งของไม่รู้กี่ล้านชิ้น เป็นประมาณ100 ล้านชิ้นทำไมไม่ทำให้มันแบบรักโลกหน่อยนะคะ แต่ก่อนจะเป็นซองพลาสติก ตอนนี้มันเป็นซองที่รีไซเคิลได้แล้ว เลิศมาก ขอบคุณนะคะ Amazon เห็นไหมติดไป recycle this mail just like a box เห็นไหมก็ recycle ตรงนี้เลยนะ มันก็ใส่ถังขยะ recycle ได้ เย้ ขอบคุณนะคะ Amazon ขอบคุณทุกคนที่เซ็นรายชื่อประท้วงให้ Amazon ทำแบบนี้นะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเช่นกันค่ะ สวัสดีครับ